หน่อย
สวัสดีครับผมเพชรก้องฟ้า ว.เทคโนหลวงปู่สวงครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
สองอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ว.เทคโนครับ
ก็ที่เดิมที่จังหวัด
ครับผม ศรีสะเกษ
อ่ามีใครเป็นคู่เป้าซ้อมแล้วมั่ง
เอกลักษณ์แล้วก็พี่ๆตัวใหญ่ครับ
ก็พวกพี่ๆเนี่ยค่ายชื่อกันเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
สิบแปดครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบห้า
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
หกสิบครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ครับซ้ายฝีมือครับ
วันนี้เราต้องมาเจอไข่มุกขาว
ครับผม
ยังไม่เคยต่อยกันเนาะ
ยังครับ
ครั้งแรกเลย
ครับผม
ศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ศึกษาครับ
เขามวยสไตล์
ครับไฟเตอร์
วันนี้มาเจอไข่มุกขาววางเกมวางแผนให้ดี
ครับผม ก็ตามสไตล์ครับ
ต่อยตามสไตล์เรามีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุ้นขึ้นไปทีเนาะ
ครับผม ครับ
ล่าสุดต่อยไหนไว้ครับ
เอ่อ ไปที่ บุรีรัมย์ครับ
อันนั้นชั่งต่อยแล้วปล่อยต่อย
ชั่งครับ
เวทเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสี่ครับ
ร้อยยี่สิบสี่วันนี้ต่อยร้อยยี่สิบห้าเนาะเป็นไงบ้างที่นู่นชนะหรือแพ้
ครับผม แพ้คะแนนครับ
แพ้คะแนนมาแพ้ใครวันนั้น
ครับผม แสนวลิตครับ
อ่าวันนี้เลยต้องมาที่อ้อมน้อย
ครับผม
วันนี้เลยต้องมาแจ้งเกิดดิ
ครับ
คิดว่าวันนี้แจ้งเกิดได้ไหม
เกิดครับ
วันนี้ต่อยร้อยยี่สิบสี่
ร้อยยี่สิบห้า
ร้อยยี่สิบห้าเออเมื่อกี้ชั่งน้ำหนักแล้วเป็นไงบ้าง
วันนี้ครับ ก็พอดีครับ
มาพอดีเลยผ่านเรียบร้อยร่างกายไฟนี้
ครับผม ครับผม เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงนะวันนี้ก็พร้อมมาแจ้งเกิดด้วยเอาชนะด้วย
ครับผม ครับผม ครับผม
คุมมากี่กิโลครับ
สองสามโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
สามสิบแปดครับ
คนจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ก็ฝากพี่น้องจังหวัดศรีสะเกษครับช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
วันนี้
เต็มที่ครับผมวันนี้
พร้อม เอาชนะกับบ้านด้วยพร้อมมาแจ้งเกิดด้วยนะ
ครับผม ครับ
อ่ะขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณมาก